ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลป้าปาสวัสดีค่ะ
Sawadee.
วันนี้อยู่ไหนน้องบิเดียวันนี้มาที่ไหนคะ อ่ะยิ้มสวยๆหน่อย เอ้ย วันนี้พาบิเดียมาเที่ยวเมือง Dokkum ค่ะป้าป้าโรเบิร์ตบอกว่าไอ้วันเสาร์เขามีไอ้นี่ค่ะ มีงานในเมืองอะไรไม่รู้ค่ะเนี่ย พากันเพิ่งจะจอดรถเสร็จค่ะเนี่ยที่จอดรถโอ้โหรถเต็มเลยค่ะ มาเช้านะคะเนี่ยเราออกมาประมาณสิบโมงค่ะ เนี่ยเต็มหมดแล้วค่ะ อากาศก็ดีมากเลยค่ะวันนี้ เออ Hoeveel graden papa vandaag ยี่สิบเอ็ด องศาค่ะโรเบิร์ตบอกเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปในเมืองก่อนค่ะ เดี๋ยวกิ๊บก็จะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนชมในเมือง Dokkum ค่ะเนาะก็อยู่ในนี่แหละค่ะอยู่ในจังหวัดฟริสแลนด์ที่เราอยู่นี่แหละค่ะ ขับรถมาจากเมืองเลียววาเดนก็ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนมาชมเรือก่อนค่ะ เนเธอร์แลนด์นี่ไปที่ไหนก็มีแต่เรือค่ะเนาะ นี่ค่ะ เมือง Dokkum ก็มีแต่เรือเหมือนกัน Wat zei je
Er zijn heel veel bootjes.
เออเรือเยอะมากเลยค่ะนนเดี๋ยวเราจะเดินไปทางโน้นค่ะในเมือง
Op die vlag staat de naam van het feestje.
อ๋อชื่อไอ
Admiraliteitsdag.
ชื่องานอยู่ตรงโน้นค่ะโรเบิร์ตบอกกิ๊บก็ยังไม่รู้ว่าชื่องานชื่ออะไรเลยค่ะ แกบอกว่ามีงานก็มาแล้วค่ะ วันนี้โอ้โหโน่นค่ะบ้านสวยมากเลย อยู่ริมแม่น้ำค่ะ โน่นค่ะฝั่งโน้นก็เป็นเรือไปหมดเลยค่ะเออเดี๋ยวกิ๊บจะพาทุกคนโน่นแหละค่ะเดินเข้าไปชมในเมืองก่อนค่ะว่าเขามีกิจกรรมอะไรค่ะวันนี้ นี่ค่ะ ป้ายชื่อเมืองค่ะ Welkom in Dokkum ค่ะ ป๊าป๊าโรเบิร์ตกับบิเดียหายแล้วค่ะ <laughs> คลิปมัวแต่ถ่ายคลิป หายไปไหนกันละเดินอย่างเร็วเลยค่ะสองคนนี้โอ้โหในเมืองโน่นค่ะ มองไปคนเต็มเลย
Admiraliteitsdagen in Dokkum.
Administratielaten in Dokkum <laughs> โอ้ชื่ออะไรอ่านยากจังเลย โน่นค่ะเดี๋ยวเราจะพากันเข้าไปในงาน
Kom maar.
เฮ้ยดอกอะไรคะนี่กิฟจำชื่อไม่ได้ค่ะนี่ประเทศไทยสวยจังเลยเนี่ย สีแดงๆเนี่ยค่ะ Ik wil even naar de brug kijken
Ja,
เดี๋ยวกิ๊บพาทุกคนเดิน
doe maar.
ไปดูดูสะพานตรงนี้ก่อนค่ะ
Hier, ik bloem.
ดูแล้วมองสวยดีค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโอ้โห คนเยอะจังเลย น้องบิเดียระวังตกสะพานในพาคุณลุงคุณป้าไปชมดอกไม้ก่อน Heel mooi bloemen daar บิเดีย Zo mooi prachtig
Daar ook. Die rode.
โอ้โห
Niet gezien.
Ja, heel goed. Ik heb ook een clip gemaakt. โรเบิร์ตบอกว่าเห็นดอกไม้สีแดงไหมเมื่อกี้สวย
Harmonie Leeuwarden.
ฮะ
Harmonie Leeuwarden.
Harmonie เลียววาเดน เรือเลียววาเดนก็มาค่ะ นี่ดอกไม้สวยๆเลยบิเดีย สวยจังเลยค่ะ ระวังตกลงไปนะลูก
Ik ben mijn hengel vergeten, Bidia.
อืม <laughs> โรเบิร์ตบอกว่าลืมเอาไอ้นี่มาค่ะ ลืมเอาไอ้เบ็ดมาตกปลา โอ้โห นี่ก็เป็นเมือง Dokkum ค่ะเนาะ โอ้มีร่มมงร่มไม้ร่มรื่นมากเลยค่ะ ตรงนู้นเป็นสวนสาธารณะในเมืองหรือเปล่ากันเนี่ย นี่เป็นทางเข้าบรรยากาศในงานค่ะจะมีรถโรงพยาบาลพยาบาลด้วยค่ะเนี่ย มีตำรวจด้วยค่ะนนตำรวจ รถพยาบาลอแสดงว่างานใหญ่อยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่ามีอะไร เอ้นี่รถตำรวจวิดีโอเห็นไหม politie auto อ๋อค่ะ ยังไม่เห็นมีอะไรค่ะ มีแต่คนเดินตรงนี้
Hier, de ambulance.
เอ่อนี่เป็นรถเอ่อ นี่นะบิเดีย
Dit is de ambulance. Weer kijken?
รถโรงพยาบาลค่ะ ข้างในเนี่ย
Binnen kijken?
ให้บิเดียดูก่อน นี่ค่ะ เป็นรถโรงพยาบาลของเขาค่ะ ข้างในมีเบาะมีอะไรค่ะเนาะ อ่า เตียงนอนเตียงปฐมพยาบาลผู้ป่วยค่ะ เดินมาฝั่งนี้มีรถดับเพลิงด้วยค่ะ น้องบิเดียเห็นไหม รถดับเพลิงลูก โนนค่ะ ฝั่งนี้มีรถดับเพลิงด้วยค่ะเนี่ย อ่าร้อนจนต้องกางร่มค่ะ <laughs> อากาศดีมากเลยวันนี้ ดูคนนี้มีปลาด้วยปลา ปลา <laughs> Heel grote vis.
Ja, dit is een hele, dit is een hele grote, ja. Ja, daar was ik zo blij mee. Ik denk van, laat maar maar hangen.
Dat is leeg vangen.
Hè?
อันนี้เป็นเรือ skûtsje ค่ะ เนเธอร์แลนด์เขาเรียกว่าเรือ skûtsje เป็นเรือใบหรือเปล่าคะทุกคนเรือลำใหญ่ ๆ ค่ะ พี่เขาชวนเข้าไปดูในเรือค่ะ นี่คนนี้นะที่มีปลาเมื่อกี้ <laughs> เออระวังตกเรือ
Dan moeten we even hier even
นี่ค่ะ ในเรือมีทางลงไปด้วยบิเดีย บิเดียใกล้กันบิเดียใกล้กัน
Hier binnen.
มีบันไดลงไปด้วยนะ พี่เขาอธิบายให้ฟังค่ะว่าเรือเนี้ยเขาจับปลาไหลไปขายที่ลอนดอนค่ะ ที่เออประเทศอังกฤษค่ะเนี่ย ถ้าได้ปลาไหลเยอะค่ะเขาก็จะเนี่ยค่ะใช้เรือนี้ล่องไปที่อังกฤษค่ะที่ลอนดอนค่ะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ เอาปลาไหลไปส่งไปขายเขาค่ะ ตรงนี้เอาใส่ปลาไหลค่ะ ไปขายปลาไหลสดๆเลยค่ะ เนี่ยพี่เขาบอก เออหนึ่งอาทิตย์ค่ะไปขายที่ไอ้ลอนดอนค่ะ
Ja, hè? Ja.
เมืองลอนดอนฝั่งโน้นมีที่นอนด้วยค่ะนนข้างในเรือค่ะ
Dat zijn die.
ทุกคน นี่ไม่ใช่มีแต่ตรงนี้ที่ใส่ปลาไหลนะคะ
Ja.
ทุกคน เนี่ยค่ะ ข้างล่างตรงเท้าโรเบิร์ตเนี่ยค่ะ มีอีกค่ะที่ใส่ปลาไหลไปขายค่ะ
Zo.
เออไม่รู้เขาเปิดยังไงค่ะเนี่ยลงไปยังไง
Interessant.
น่าสนใจมากเลยค่ะ แกก็เคยไปขายค่ะ แกบอกเอาไปขายที่ประเทศอังกฤษ เดี๋ยวเดินต่อไปค่ะ อืม อันนี้เป็นห้องครัวหรือเปล่าคะ มีห้องน้ำด้วยค่ะนอนทุกคนสีขาวๆหน่อย ห้องน้ำห้องครัวค่ะ โอ้ตรงที่นงที่นอนในเรือค่ะเนาะ กิ๊บก็ไม่เคยเห็นข้างในเหมือนกัน
Ja.
อธิบายให้ฟังดีมากเลยค่ะเนาะ อืม สมัยก่อนนี่นี่แหละค่ะ ใช้เรือนี้จับปลาไหลที่เนเธอร์แลนด์ไปขายที่ลอนดอนค่ะ เมืองลอนดอน
Ja.
แต่ตอนนี้เขาเอ่อไม่ได้ทำแล้วค่ะเนาะ เดี๋ยวเราจะออกไปก่อนค่ะ โอ้ที่นงที่นอนต้องก้มหัวค่ะ เพราะว่า <laughs> มันต่ำค่ะเนาะอืมเราต้องก้มหัวเดินออกไป
Van de kapitein.
What is that Kapitan
De kapiteinshut.
What What is
De hut om te slapen. Zie je, hij heeft ook de map hier, hè? Kom maar, Lydia, kan mama even kijken?
มีแผนที่ด้วยค่ะ นี่มีแผนที่ให้เราดู The Kapitan what say
De captain, hier.
อ๋อกัปตันค่ะ กัปตัน โอ้ย
Voor de...
นี่ค่ะ กัปตันเรือค่ะเนี่ย นี่ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วค่ะเนาะ โอ้มีอะไรนี่ เดี๋ยวไอ้ radio มัน
Ja, zie je, dan kun je hier weer naar boven eruit. Ja.
โอ้แล้วก็
En de map voor de zee.
นอนค่ะมีเหมือนที่นงที่นอนเลยเนาะเนี่ยมีที่นอนค่ะ
Voor slapen.
อืมแล้วก็มีตู้ค่ะ มีตู้ใส่เสื้อผ้า มีอะไร
น้องอยากไปข้างบน
น้องอยากไปดูข้างบนเหรอลูก โอเค เดี๋ยวพาบิเดียถ่ายรูปสวยๆก่อนค่ะนี่ เรือสกูชี่ค่ะ นี่เป็นแบบนี้แหละค่ะ เรือสกูชี่ใช้สำหรับขนส่งปลาไหลค่ะ ไปขายที่เมืองลอนดอนประเทศอังกฤษค่ะ เมื่อ เอ่อเมื่อก่อนค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วค่ะ
Aldtsjerk, Leeuwarden, Kollum, Warkum.
เออ โอ้เยอะแยะเลยค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยค่ะเนาะตอนนี้ก็ไม่ได้เอาเรือไปขายแล้วค่ะ ตอนนี้เลิกทำแล้วค่ะเนาะนี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ เสาสูงๆเนี่ยค่ะ บ้านเราเรียกเรืออะไรคะเรือใบแล้วค่ะ นี่ค่ะ เจอป้ายแล้วฟริสแลนด์ค่ะฟริสแลนด์ก็คือเมืองที่เราอยู่นี่แหละค่ะ งานนี้ก็มีทั้งหมดสี่วันค่ะเนาะจัดตั้งแต่วันวันพฤหัสที่แล้วค่ะ อันนี้กิฟไม่รู้เรื่องเลยค่ะ โรเบิร์ตตื่นเช้ามาบอกว่า Dokkum มีงานฮัลโหลเออก็มาค่ะเนาะ <coughs> เหมือนงานประจำปีของเขาค่ะในเมืองเออแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้จัดทุกปีค่ะ ปกติจัดทุกปีแต่ว่าเออแพงค่ะเนาะตอนนี้ค่าใช้จ่ายแพงก็เลยจัดปีเว้นปีค่ะเขาบอก ใครจะมาช้อปปิ้งก็มีร้านช้อปปิ้งค่ะเนี่ย ร้านขายเสื้อผงเสื้อผ้าค่ะเนาะในเมืองก็จะเป็นแบบนี้แหละค่ะเนาะคนก็พากันมาซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าช้อปปิ้งค่ะ ได้เสียงได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ค่ะมาฝั่งโน้นเหมือนมีเสียงดนตรีเลยค่ะ เดี๋ยวกิฟจะพาทุกคนไปดูฝั่งโน้นก่อนค่ะ
Sommige meisjes hebben hard gelopen ook, hè?
ย่าโอ้นี่ Thai restaurant ook hier นะ ร้านอาหารไทยก็มีค่ะทุกคนฝั่งนี้กิฟเคยมาอยู่ Thai to go ค่ะเออโอ้นี่คนเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศในเมือง Dokkum ค่ะเนาะโอ้ตรงนี้กิฟก็เคยมาค่ะ ตอนบิเดียตอนเล็กๆค่ะ ฝั่งนี้เตรียมพร้อมค่ะที่ขายเบียร์ค่ะ ทุกคนเนี่ยสำหรับตอนเย็นค่ะ อันนี้โรเบิร์ตบอกว่าเขาเพิ่งแข่งขันเดินกันค่ะเมื่อกี้เนี่ยบิเดียเราไปดูฝั่งโน้นโอ้โหมีเวทีด้วยค่ะ อยู่ฝั่งโน้นเดี๋ยว ไปดูก่อนค่ะ โอ้คนเนี่ยค่ะ นักกีฬาเดินแข่งกัน ประเทศนี้ชอบเดินค่ะ โอ้ได้เหรียญด้วยได้เหรียญด้วย อ่า เดี๋ยวพาทุกคนไปชมไอ้นี่ก่อนค่ะ เวทีก่อนว่าเป็นยังไงค่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูก่อน โอ้มีเหรียญทองเต็มเลยโน้นค่ะ มีเรือมีเวทีค่ะ เวทีเตรียมตอนเย็นค่ะเนาะสวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีจากเมือง Dokkum ค่ะวันนี้ จากเนเธอร์แลนด์ค่ะเนาะก็วันนี้พาเด็กหญิงบิเดียมาหาเล่นค่ะโอ้โหงานใหญ่เหมือนกันค่ะ ที่นี่ค่ะเนาะก็เดี๋ยวกิฟก็จะโน่นแหละค่ะพาบิเดียไปหาเดินดูของเล่นก่อนค่ะเผื่อเขามีของเล่นกันเนาะแล้วก็จะถ่ายคลิปให้ทุกคนชมบรรยากาศในเมือง Dokkum ค่ะวันนี้ ฝั่งนี้แถวนี้จะเป็นร้านอาหารค่ะเนาะในเมืองเนี่ยค่ะ ทั้งร้านขายเสื้อผงเสื้อผ้าค่ะ แล้วก็จะมีร้านอาหารค่ะเนาะร้านอาหารไทยก็มีค่ะ กิฟก็เคยไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ค่ะฝั่งโน้นค่ะอยู่ใกล้โบสถ์โน้นค่ะ จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวร้านอาหารไทยด้วยค่ะ นี่ก็เป็นโบสถ์ในเมืองค่ะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน โอ้ยค่ะสูงมากเลย มาใกล้ๆก็เลยถ่ายให้ทุกคนชมใกล้ๆหน่อยค่ะ เออ ฝั่งนี้ก็นี่เราก็เดินอ้อมมาแล้วค่ะเนาะฝั่งนี้เราก็โอ้เดินอ้อมไปแล้ว อ่า เอฟันดาไกลกัน เห็นชิงช้าแล้วเนาะ <laughs> เห็นชิงช้าแล้วบิเดียกล้าขึ้นไหมเนาะเนาะนี่ค่ะร้านอาหารไทยเห็นพี่คนไทยแล้วค่ะเนี่ย อยู่ตรงหัวมุมเลยจำได้ค่ะ ชื่อร้านอาหารไทยค่ะ Walk to Go ค่ะ มีก๋วยเตี๋ยวขายด้วยค่ะ อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเราจะพาบิเดียไปโน่นกันค่ะ ไป เออขี่ชิงช้าค่ะนั่นค่ะ บรรยากาศข้างในร้านค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ มีหุ่นสวัสดี Welcome to Thailand <laughs> เออนี่ก็เป็นโบสถ์ค่ะทุกคน สองปีที่แล้วนั่นแหละค่ะ ที่กิฟมาบิเดียตอนบิเดียสองขวบ โอ้โน่นชิงช้าสูงจังเลยบิเดียกล้าไปนั่งไหม เมื่อกี้เข้าไปทักทายพี่ค่ะ พี่ที่ เอ่ออยู่ในร้านอาหารไทยค่ะเนาะ ไม่ได้เจอกันนานฮะ โอ้ยไม่เอา นี่ เวียนหัว ค่ะยังไม่บิเดีย
Bidia, wil je?
เยียบิเดียอยากจะไปนั่งกับป้าป่าค่ะ ฝั่งนี้มีเวทีด้วยค่ะโอ้เห็นได้ยินเสียงเพลงด้วยค่ะโน่นอยู่ฝั่งโน้น โน่นค่ะ บรรยากาศค่ะ <laughs> มีร้านขายพวกกาแฟกาแฟปลาทอดเฟรนช์ฟรายค่ะ เออมีของกินเยอะเหมือนกันค่ะ ฝั่งนี้ อ่ะ dansen dansen พากันซื้อตั๋วเรียบร้อยค่ะ ตั๋วคนละสี่ยูโรค่ะ คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ไปแล้วค่ะบิเดียกับพ่อกิฟไม่กล้าขึ้นค่ะ กิฟกลัวความสูง <laughs> บิเดียบ๊ายบาย จับดีๆเด้อลูก แม่หวาดเสียวค่ะ ชิงช้า เดี๋ยวก็หมุนเดี๋ยวก็หยุดค่ะ โอ้โห ถ้ากิฟ ไปอยู่ตรงข้างบนเนี่ยโอ้โห หัวใจนี่คงจะเต้นตึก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 เลยค่ะเนี่ย บิเดียอยู่ตรงไหน ลงมาแล้วลงมาแล้วค่ะ โอ้ย พากันนั่งชิงช้าเสร็จแล้วค่ะ พ่อลูกค่ะ เดี๋ยวจะไปหาของเล่นต่อก่อนค่ะ โรเบิร์ตบอกว่าที่ตรงแถวเนี้ยค่ะมี springkussen ด้วยค่ะ ให้เด็กกระโดดเล่นค่ะเนาะแล้วเราก็จะพากันนี่แหละค่ะ เดินไปหาของเล่นให้น้องบิเดียก่อนค่ะ บิเดีย เป็นยังไงชิงช้า บิเดียกลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวเลย สูงมากเลยอ่ะหมาม้ามองหากลัวมากเลย เก่งมากเลยค่ะ ไม่กลัวเลย
Mama, nog keer zo handje pakken, oké?
โอเค โอเค นี่เป็นเอนี่ค่ะ อันนี้มันเหมือนเป็นอะไรคะเนี่ย เป็นตึกอะไรไม่รู้ค่ะ สวยดีค่ะ เหมือนโบสถ์หรือเปล่า ไม่ใช่โบสถ์หรอกค่ะทุกคนดู นี่ข้างหน้าเป็นอะไรก็ไม่รู้อีก โอ้ย
Misschien hebben ze een bordje.
เออ ต้องขออภัยด้วยค่ะนี่ เออก็ในเมืองเนี่ยแหละค่ะเนาะเดี๋ยวเราก็จะพากันไปเล่นไปทางไหนป้าป่าว่าวิเยนาจู This is the kerk of me the kerk
Even rondlopen. Even. Ik weet het niet. Ik moet kijken.
เอ
Wat het, dit is een heel klein gebouwtje.
อ มันมี นาฬิกาข้าง
Het lijkt wel op een kerkje.
บนด้วยค่ะเหมือนโบสถ์ด้วย แต่กิฟก็ไม่แน่ใจว่าเป็นโบสถ์หรือเปล่า เนาะ
Liet je wel hangen.
อันนี้คืออะไรบิเดีย บิเดีย what is this เป็นรูปเหมือนรูปอะไรคะทุกคน ฮะ
Zien de waar.
The ว่าเจอแล้วค่ะทุกคนเนี่ย ของเด็กเล่นค่ะ นี่ที่ปีนป่ายโอ้โห ของชอบบิเดียเลย จะกล้าเล่นไหม มีทั้งเด็กผู้หญิงและผู้ชายค่ะนนปีนขึ้นไปละ ฝั่งนี้น่าจะเป็นของเล่นเด็กหรือเปล่าคะ โน่นค่ะ โอ้ น่าจะมีของเล่นเดี๋ยวป้าป่าไก่
Wacht, hier.
เนี่ย ผู้หญิงก็มีหนนบิเดีย ไม้เชียวอกบิเดีย เขาปีนขึ้นไปบิเดียจะกล้าปีนหรือเปล่า บิเดียปีนไหม โซนนี้น่าจะเป็นกิจกรรมของเด็กๆค่ะ โน่นมีเป่าฟองสบู่ด้วยค่ะนน
Kloppen. Ja, het, het veld loopt in de boogje af, dus je glijdt vanzelf al een beetje naar de zijkant toe. En voor de moeders die het nog niet gehoord hebben, een kleine geruststelling. De softievlek niet in de kleren. Dat is altijd fijn om te weten. Dat bedoel ik. Er is altijd een moeder die dan gelijk begint te knikken van ja, ja, dat is heel fijn. Nee, maar het is wel fijn als het uh, duidelijk is dat het uh, geen vlek achterlaat. Tuurlijk heeft het uh, vochtvlekken in je, je kleren nu, maar je kunt gewoon wassen. En dan is het schoon. Ik denk dat ik dit t-shirt al een paar jaar aan heb in deze branche, dus uh, hij is wel gewassen tussendoor, dat wel. Maar ik kan in ieder geval zien dat er geen vlekken in zitten. Dus als je wil spelen, ga vooral het veld in. Er staan meerdere emmers met spullen erin. Ga gewoon bij andere kinderen staan. En wissel de materialen een beetje door, zodat iedereen een keer kan spelen. En ben je wat ouder?
ไปต่อค่ะทุกคน อันนี้คืออะไรคะเนี่ย มีไม้กวาดด้วย เหมือนอะไรคะทำอะไรไม่รู้ นี่ค่ะ ข้างทางก็จะมีกิจกรรมให้ทำค่ะ แล้วก็ขายของแหละค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินต่อก่อนค่ะอู้อากาศก็ดี บิเดียตัวอะไรนะไปถ่ายรูปด้วยบิเดีย มีเสียงอะไรคะตรงนี้ อ๋อ มาฝั่งนี้ก็เจอเวทีค่ะเนี่ย โอ้โห ตอนเย็นนี่มีแต่นักร้องมาค่ะเนี่ย <laughs> เออ
Waar is uh, springkussen?
Springkussen ไม่เห็นเลยน้องบิเดีย ของเล่นบิเดียหายไปไหนไม่มีเลยของเด็กเล่น หรือเราเดินมาไม่ถูกที่ไม่รู้ค่ะ โอ้ตรงโน้นมีเฟรนช์ฟรายขายด้วยค่ะ โอ้นี่คนก็พากันนี่แหละค่ะน้องเมื่อกี้มี music สนุกมากเลยค่ะ โอ้ว้าว โอ้โหเก่งมากเลย
มา มาทำได้ไหม
มาม่าทำไม่ไม่ได้ <laughs> โดน โอ้โห กี่ตลบ Heel goed hoor. มาอีกแล้วบิเดีย โอ้โห มาอีกแล้ว อันนี้บิเดียชอบมากเลยค่ะเนี่ย
Ik weet, ze vindt deze heel leuk, daarom. Straks even een snackje, even drinken. Hm?
Niet wat het gebeurt in hoofdstuk vier.
Ma chère mademoiselle, het is met grote trots en zeer veel plezier dat wij u verwelkomen. En nu, vergeet al uw zorgen, ga lekker zitten, want de eetzaal biedt u met groot genoegen aan uw diner. Kom er bij, kom erbij, zet je zorgen maar opzij. Een servetje om je nek, chérie, de rest van het werk doen wij. Soep du jour, wil je meer? Jouw bedienen is een eer. Proef het maar eens, overheerlijk, zeggen ook de borden eerlijk. Ze doen aan zangen en aan dansen. De cuisine hier is een Franse. Met een enkele gast zijn wij al heel erg blij. Kijk, onze kaart is reuze, maak maar snel een keuze. Kom erbij, kom erbij, kom erbij. Kaas ragout, kaas soufflé, tong en tournedos flambé. Cabaret bij het diner, ja kom maar mensen op, allez, ik ga maar en zie daar, alles staat hier voor je klaar.
นี่ค่ะ เสร็จแล้ว สวยจังเลยไหนขอหันแก้วมา ให้คุณลุงคุณป้า เอฟ ซี ชมหน่อยค่ะ ไม่ฝั่งนี้ หันฝั่งนี้มา โอ้โห สายรุ้ง สวยงามมากค่ะ บอกว่าทำไมพี่เดียไม่เอาเสือ tijger tijger
Heel mooi, Lydia.
เออ ไปดู เด็กๆเขา
Zoé, zoé.
ไปดูเด็กๆเขาสปริงไหม เขาโดดโน่นสูงมากเลย ค่ะ
En kijken.
ไปไหม
Kinderen weer springen, kom maar.
โน่นเด็กๆพากันกระโดดยังไม่เสร็จเลยค่ะนนบิเดียอยากกิน oliebol ค่ะนี่ เป็นอาหาร street food ของคนดัตช์ค่ะเนี่ย ถ้าถ้ามีแผงขาย oliebol แบบนี้แสดงว่าใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะทุกคน เออบิเดียก็เลยอยากกินค่ะ เห็นแผงเอ oliebol มาขายค่ะ เป็นแป้งค่ะเนาะ แป้งทอด กินกับน้ำตาลค่ะ เบจ วะ
Nee, is niet heet, denk ik.
ป๊าป๊าซื้อมาสองอันค่ะ ร้อนไหม
Nee, nee, doe maar, eet maar op.
นี่ค่ะ ชิ้นละหนึ่งยูโรห้าสิบเซนต์ค่ะทุกคน ชิ้นละประมาณหกสิบบาทค่ะ นี่แป้งทอด อร่อยไหมลูก yummy ไหม อืม ไม่กินอะไรค่ะ อยากกินแต่ oliebol อย่างเดียว Bijna winter <laughs> oliebol อ่าไหนขอดูหน่อยอ้ำหน่อยบอกคุณลุงคุณป้า เอฟ ซี ที่อร่อยไหมอาหารดัช อร่อยไหมเหมือนเหมือนเหมือนอาหารไทยไหม เหมือนหมูทอดเหมือนไก่เหมือนเหมือนต้มตีนไก่ไหม
ใช่
ใช่ <laughs> บิเดียบอกว่าใช่ค่ะ
เกิร์ลน้องไก่
I love หนังไก่ เออไม่มีหนังไก่ขายเหมือนประเทศไทยเด้
ให้พูด
ฮะ
ให้พูด
น้องบิเดียล่ะ อืม
มัม
กินเสร็จแล้วก็จะพาบิเดียกลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวกิฟกับโรเบิร์ตก็จะไปหาดื่มอะไรก่อนค่ะเนาะ พากันไปหาดื่มก่อนเออบิเดียกินก่อนป๊าป๊าไม่กินแล้วป๊าป๊านี่เอ๊ะ
Even een hapje.
เออให้ป๊าป๊ากินด้วยมันอันใหญ่อยู่ไม่กินไม่หมดหรอกค่ะ กิฟก็อยากจะไปหากินปลาทอดค่ะเนี่ย โอ้แป้ง อันนี้เป็นไอ้น้ำตาลนะคะ ทุกคนเนี่ยน้ำตาล สีขาวๆเนี่ยร่วงแล้ว โหนางเหนื่อยค่ะ โอ้โหเหนื่อยอ่ะนั่งเลยทีนี้โอ้โห oliebol นี่ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะบิเดีย ถ้าเขาเอาแผงมาขายแบบเนี้ย มีแผงมาตั้งในเมืองแบบเนี้ย ที่ในเมืองเรียววาเดนมียังหึในเมืองเรียววาเดนมียัง ที่ที่ในเมืองของเราอ่ะ มีหรือยัง In Leeuwarden hebben ze ook oliebol?
Natuurlijk.
Wanneer heb staat daar?
Nee, je- eind deze maand, denk ik.
อื มน่าจะประมาณสิ้นเดือนนี้ค่ะโรเบิร์ตบอกเนาะอืมวันนี้นี่ก็นี่แหละค่ะ พาทุกคนชม
Wil je ook een hap?
บรรยากาศในเมืองเออ Dokkum ค่ะเนาะก็เลยเนี่ยค่ะ เดินเสร็จแล้วค่ะเหนื่อย เดี๋ยวกิ๊บก็จะไปหานั่งดื่มเอ่อชากาแฟสักแก้วก็จะพากันกลับบ้านแล้วค่ะ เอ๊ะฝันบ๊ายบายสักกันก่อนป่ะป่ะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> น้องบิเดียบ๊ายบายคุณลุงคุณป้า เอฟ ซี หน่อยลูกบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอาทำสวยๆหน่อย
หนูทำไม่ได้
ทำไม่ได้อ่ะส่งจุ๊บก่อน
จับ
จุ๊บ <laughs>
ดูโอ้ยบัว
จุ๊บ oliebol ค่ะบ๊ายบายค่ะ
ฮัลโหลบัวชื่อใคร
โอ้ย ชื่อใครชื่อบิเดีย